ครับผมเรามาเจออาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่จับกรรไกรไม่เหมือนคนอื่นเขาจนฝรั่งต้องร้อง no เลยนะครับ ครับผมเราเดินทางมาใน EP ที่ 4 แล้วนะครับ วันนี้